เว้ยเนอะ
ใครน่ะ
บันไดด้วย ใคร
ใครน่ะอืม
ตรงนี้ไม่มีอะไร
เฮ้ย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 มันเคลื่อนที่ อะไร
Support Bamoy Alpha six, we are ready to fight.
ระวังด้วยนี่งานเงียบอย่าให้มันรู้ตัว เราได้ข่าวว่าไอ้พวกก่อการร้ายพวกนี้มันซ่อนอาวุธชีวภาพ รุ่นใหม่ไว้ เราต้องเข้าไปสืบ
มีการแอบทำพระพระบิดาด้วยนะครับ
ใช่แล้ว มันส่งกลิ่นไปทั่วเมืองเลยเราต้อง
โอเค เราไปประจำตำแหน่งได้เลยนะ
โอ้จะว่าไป จะว่าไปผมก็ขอสักหน่อยแล้วกัน
อะไรดีของกัปตัน
โอ้ไม่ได้นะครับ
กระสุนเต็มรางเพลิง พร้อมรบ
โกสไปประจำตำแหน่ง
จะ
เทสนี โกสเทสนี เอาแหละแมงสาบตามมา
Bravo six, this is Alpha three. ผมอยู่ที่ ตำแหน่งข้างบนเรียบร้อยแล้ว
ทราบแล้วโกส
โต๊ดเรียนทำไมโต๊ด
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่แนวป่า
สองคน
อนุญาตให้เก็บที่หลังคาได้เลยโกส
สองคน
โฮสกำลังแทรกซึม
ยิงเลยไหมครับท่าน
The fire the บ้ามวย
คนเดียวเลย
เห็นแล้วครับท่าน
สวยเคลียร์ สวยแมงสาบมาประตูนี้ประตูนี้มีประตูที่เปิดได้ เดี๋ยวกูทุบแล้วมึงเข้าไปนะ สามสองหนึ่ง
โอเคบนหลังคาเคลียร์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 
เปิด
ไปเลย
เคลียร์ บนนั้นเปิดไม่ได้เหมือนกัน
ยิงไม่ได้ครับ
เอาแหละเดี๋ยวแค่ทางใต้ดินเท่านั้น ก็มารวมตัวข้างหน้า เคลียร์ เดี๋ยวอุโมงค์ข้างใน
ปืนเล็ก ประจำตำแหน่ง เคลียร์เคลียร์เคลียร์ไปได้
โอ้ชีข้างหน้ามีคน
ทหารยัวเยียเลย
ตามมาตามมา เฮ้ย เสียงเชี่ยอะไรวะ
อะไรวะ
ยินไหม
บ้าเอ้ยที่นี่จะมีผีเหรอ
ใช้ความมืดกำบัง มันคุยอะไรอยู่ไม่รู้
นักกะจังงังกำบังกายโอมจงไม่เห็นกูนะโมนะอะจังงังมองไม่เห็นกายจังงังนะอะจังงัง
ได้ไปไทยมาสามปีเปลี่ยนไปนะเนี่ยเจ้ามันแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งระวัง
ประสบการณ์ที่ประเทศไทยธัม
ค่อยค่อย
ชื่อผี
มังบังกายสังฆังบังกายมองไม่เห็นกูอรหังสัมมา
บุญบารมีที่ฉันสะสมมาอยากเป็นคนและเป็นมนุษย์
เดี๋ยวดูลาดราวก่อน เสียงอะไรวะ ยินไหม
พวกมันตา ไม่โง่พวกมันก็ตาบอดนั่นแหละ ตอนนี้ประจำตำแหน่ง
จำตำแหน่งก่อน
เก็บไหมครับ
เอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรฟัน
มีเสียงไหม
เกิด
ได้ยินครับ
มันใช้
อะไรขึ้น โอ้ shit
ใช้สะกดจากความร้อนเห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็นตอนนี้ยังไม่เห็นครับ
ที่มันอะไรวะ
ผมยังไม่เห็นอะไรเลย
ครับเสียงอะไรเฮ้ย
เฮ้ย fuck
อะไร
ไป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 
ไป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 
เจอ
เคลียร์หลังไม่มีใครตา
ข้างหน้าไม่เคลียร์ ระวังด้วย
เรียก
นี่เหมือนจะเป็นเอ่อที่เก็บน้ำปลา
น้ำปลาร้าตา
ว่าอยู่กินแรงๆตามมา
ตาพระบิดาเหรอ เราต้องลงไปจริงๆใช่ไหมครับ
อ่าลงไปไม่น่าจะรอดไม่ได้เอาสลิงมาด้วยแต่เพิ่ง เอาแหละไอเด็ก
มันโง่มันลงไปจริงๆผมกำลังตามคุณอยู่มิสเตอร์ไพรส์
ได้เลยแซลมอน นี่มันจะมีคันโยกอยู่ คงจะเป็นลิฟต์จริงนะ
เฮ้ยเสียงเลยวะเนี่ย
ใช่เสียงไหนไม่รู้ข้างล่างนี้ระวังไว้ด้วย
ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยที่จะ
ใช่ครับช่วยด้วย
อะไร
อะไร
บ้าจริงมันหายไปไหนแล้วน่ะ ระวังนะผี
เวรเนอะ
แมงสาบตัวไหนไม่รู้แมงสาบได้ยินไหม
ช่วยผมด้วย
เชี่ยคำหนึ่งขอขอเวลา
มันจะโหยหวนไปไหนเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราสองคนละ มันจะเป็น เพราะมันมีซากรถเต็มไปหมดเลย
เวรเนยบรรยากาศ มาคุทะลวยชัดๆ
ไม่อยากจะเชื่อมันซ่อนเหี้ยไว้ในนี้วะเนี่ย
พวกยุทโธปกรณ์ ยุคสงครามเย็น อืม
ตามมาแล้วนะ
ตามอยู่
แมงสาบ ได้ยินแล้วตอบด้วย เสียงมันแปลกๆอะนะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
เสียงพวกเป็น
รถเสียงที่ไหนวะ
ข้างหน้านั้นเหมือนจะมี
ทางเข้า
ผมอินฟราเรดเจอคนอินฟราเรดเจอคน
ช่วย ผมด้วยเออ ช่วยผม
เฮ้ยใครแมงสาบ
แมลงสาบ
ไหวเปล่า
ด้วยผมด้วย
เอายาเขาเอายาเขาเอายาเขา ยาเขา
ไหวไหม ฮะขอถามหน่อย
ไหวเปล่าไหวเปล่า โอเคเมื่อกี้นายเจออะไรกันแน่เนี่ยฮะเฮ้ยตอบสิวะ
อ้าวนี่
โหลหรือว่าติดเชื้อเกย์ไปแล้ว
เว้ยเลยเราเข้ามาในแหล่งเกย์เพื่อนเรายังติดเชื้อเกย์อีก
เชี่ย
ว่าเอ้ยอย่าลืมอุดมการณ์ของนายสินายมาเพื่อปราบเกย์นะ โอ้ชิ
เฮ้ยจะปัดจ้ะ
ท่านครับ มันหายไปแล้ว
ไอ้ห่าเอ้ย นั่นมัน อะไรอ่ะ
แมลงสาบนี่แกโอเคไหมเนี่ย
เอ้าตอบสิวะ
เออ เออฉันฉันฉัน
ใส่จะไปเดี๋ยวนี้พอ
ฉัน
อืม
ฉันฉันรู้สึก
โอเคมาอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างหน่อย
มันหายไปแล้ว ไอ้เพ
กลายเป็นหนังผีซะงั้น
ตามมาข้างล่างนะ มีทางไปใช้ไฟฉายแล้วกัน อ่าเชี่ยเฮ้ย
ไปเลย เชี่ย ฮัลโหลแมลงสาบเราต้อง
เจ้า
กระตุ้นมันหน่อย
หยุดยิงกระสุนยางกันแล้วพี่ ที่กระตุ้นที่แท้จริงอะ ทัง มันเป็นผีเลย
จะหายไหม ฮึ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 จะหายไหม
โอเคหยุดยิงกระสุนมันเปลืองเข้าใจไหมไซมอน เดี๋ยวฉันต้องเรียกชื่อจริง เสียงเหี้ยอะไรวะ
กระสุนน่าจะเหลือนะ
ทีก็ลอยแมงสาบมันกลับมา ไม่ใช่ว่าอาจจะเฮ้ยอะไรอ่ะ
รางรถไฟ
นี่มันที่ที่ให้ส่งของกันหรือเปล่าดูสิ
นี่น้ำเกย์ชั้นดีเลย
อย่างนั้นเหรอ
หมดนี่น่าจะขายได้สี่ล้านดอลลาร์
พวกนี้มันรัดโลกส่งของเถื่อนไม่น่าแล้วมันถึงเก็บซ่อนไว้
สวัสดีครับ
เออกลับมาเหรอเป็นไงบ้างหลับสบายไหม
เออเพิ่งไปเข้าห้องน้ำมาน่ะ
ฮะ
ว่าเอ้ยแล้วไอ้หมอนั่นที่เราเจอนั่นใครกัน
ซัดมันไปแล้วไม่ต้องห่วง ว่าแต่ห้องน้ำแถวนี้มีด้วยเหรอ
เออไม่รู้สิครับ
ว่าเอ้ยกัปตันผมติดใจน้ำเกย์นั่น โอเคโอเค โอเคผมติดใจควันแทนละ
โซ่แบบเราไม่เจออะไรทั้งนั้น
โอ้ นี่เหมือนจะเป็นที่ใหญ่มากเลยนะ
โอ้ my gosh
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยยังกะ
เฮ้ย
คนอยู่ดีไหม
อยู่ดีครับ
อยู่ดีอยู่ดี โอเคดีสบายดี กินง่ายขี้ง่าย
ไป ไป
สัตว์เฮ้ยนั่นมันอะไรนะ
ไป
ค่อยๆช้าๆ
เลี้ยงใครวะ
ไปน่ะ
บ้าเลย
นั่นมัน
เรา
เฮ้ย
อะไร
เงา
นั่นเงาอะไร นั่นน่ะ คุณเห็นไหมครับทางด้านขวา
โอ้เชิด
ถ้าเราเข้าไปใกล้
มันอาจจะเลือดขึ้นหน้า
มาจะ เฮ้ยเจอ
หายไปแล้ว
สัตว์
เว้ยเนยหายไปไหนวะ
เออ
ก็รอเราไว้
นี่ฉันมาล่าท้าผีหรือว่าฉันมาทำ
ไม่รู้สิอาจจะเป็นอาวุธชีวภาพใหม่ของพวกรัสเซียก็ได้เวนเอ้ย
ภารกิจสงครามเนี่ย อาจจะเป็นความหลอนของเอ่อการที่เราได้กินน้ำเกย์
ท่านครับ
บอกแล้วไปกินน้ำมันเยอะอะไรนะ
ผมว่า น้ำเกย์เนี่ยทำพิษเราแล้วครับ
น้ำเกย์ออกฤทธิ์ อ่า ใครกำลังเดิน ทางรถ
ไปหาโกส
รถตู้เอ่อคนนั้น
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
ข้างหน้า
ชี้เลเซอร์ก็พอ เห็นแล้วเห็นแล้วเลเซอร์สีฟ้า
สีเขียว
โอเค
เออเราจะลงเอ้ย
เราจะลงมาเกิดอะไรขึ้น
อ๋อฝากเข้าผมตาฝาด
ถ้ามันเข้ามาใกล้รายงาน
ผมตาฝาดเขาไม่มีอะไร อ่าเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่าง
โอเค
นั่นมันถังน้ำเกย์ที่มันพร้อมจะประทุออกมา
ไว้พอมัน
ระวังด้วย
เอ อไอ้เหี้ย
เป็นไรครับท่าน
เอ่อเมื่อกี้ตำแหน่งล่าสุดที่มันอยู่ก็คือรถบรรทุกคันข้างหน้าครับเวลาดู
แม่งเอ้ย
เอายาไหม
ซิก้ากูหาย แม่ง กูทำซิก้าตกไว้ไหนวะเมื่อกี้ ที่ดำเฮียอะไรล่ะกูหาซิก้ากูอยู่
ท่านครับใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเป็นลมแดงนะครับท่าน ลมแดง
เอ้ย
เออมันหายไปแล้วครับ
แม่งเอ้ย night vision นะกูเสียบตาขอถอดก่อน หรือคอนเทนเนอร์นี้อาจจะเก็บอาวุธมันจะอาจจะเก็บอะไรไว้ก็ได้ตามมาตามมาไอ้
ผมเห็น โอ้เชิตทุกคน
ครับ
มาตรงนี้ด่วนเลย
อะไร
ผมเจอบางอย่างที่ไม่ควรเจอ
ไหน เฮ้ย อะไรนะ
เชีย
คุณเห็นนั่นไหม
ผมคิดว่าน่าจะเป็นอาวุธชีวภาพที่ทำให้พวกเราหลอนมากกว่าแล้วครับเมื่อกี้เราว่าเจอมันแล้วมันก็ไม่มีอะไร เอาไว้ว่าอย่าไปใส่ใจเลยดีกว่าครับ
ทุกคนเงียบ มันอาจจะยังไม่อยากทำร้ายเรา
ทางนี้เข้าไปได้นะนี่
ลองเข้าไปสำรวจดูเผื่อพวกรัสเซียทิ้งอะไรไว้
ผมเห็นวิแววของทหารเลย แม้กระทั่งศพ
ใช่ ก็ไม่มี
หรือว่ามัน
ปิด night vision
โดนความ ความเกย์ปิด
ไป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 
ไอ้ดู ไฟเปิด
ที่นี่
ภาษารัสเซีย
เฮ้ย
ไม่เข้าใจ
เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าเราสิบสองนาฬิกา
ไอสัตว์เอ้ย ระวังไว้ มันหายไปอีกแล้ว ค้นหา เดี๋ยวกูหาในห้องมันที่มันเกิด
ไป
ค้นหาซ้ายไม่มีขวาไม่มี
อันนี้มีอันนี้มีคันโยกนะไม่รู้ขอเปิดก่อน
เป็นอะไรครับ
เปิดที่อะไรวะ เอาสับคืนทำไมเราสับลง
ซ้ายไม่มีซ้ายไม่มีซ้ายไม่มี ชั้นสอง
นั่นใครรายงานตัว
ผมเองครับ
ไม่ทราบ
ผมอยู่ข้างบน ชั้นสองยังไม่มีอะไร เฮ้ยเนย
ใครน่ะ
บันไดด้วย ใคร
ใครน่ะยืน
ตรงนี้ไม่มีอะไร
เฮ้ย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 มันเคลื่อนที่
เฮ้ยไอ้คนน่ะเฮ้ย ทุกคนขึ้นที่สูง
ไปกันไป เรา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เจอเดิน
อัน อย่าปะทะอย่าปะทะอย่าปะทะ
หาง ขึ้นไป จะระวัง
ข้างบนเคลียร์โอ้มันขึ้นเร็วมากเลย
แม่งดักกูเนี่ย
มันเดินอยู่ข้างหน้า
ระวังร่วงนะทุกคน มันไม่มีอะไรรองรับเรา
โอ้เมื่อกี้นอนบ้าอะไรกัน
วันนี้มันไม่มีอะไรเลยพี่
มันเริ่มแค้น
อันตรายมากด้วย
เหมือนมันจะแค้นที่ผมยิงใส่มันแต่มันหาทางขึ้นมาไม่ได้เฮ้ยเชิด
ไอ้ ไอ้
หานั่นมาอีกแล้ว
ปืนทำอะไรเขาไม่ได้เขาไม่ใช่คนธรรมดา ทุกคนหลบดีมึงให้ sniper แทงเหรอ
เกวงเกวงเกวง เออ อ้า
อะไรอะไร
เฮ้ยเฮียคนนึกว่าลุงจี ถอย ตะลง
เออเว้ยเลย เราถ้าเราลงไปเราจะเสี่ยงเกินเข้าใจไหม
ใช่ ลงตามซะเว้ยอ้าเช็ด
เฮ้ยใครน่ะ
เอ้ยเป็นแก๊งเลย
สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงชี้ละ
อะไร
ใครโดนใครโดนเทียน
เมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่คนแทง
เกิดอะไรขึ้นเสียงมีด
เฮ้ย
พี่
หายชิบหายละหาตัว
แย่แล้ว เราคงจะเขาร้อนหาไม่เจอครับ
กูเนี่ยแย่แล้ว
วิ่ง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 
ไปไหนแล้วหายไปไหนแล้ว เฮ้ย
เจอตัวแล้วไอ้ผีร้าย ไอ้สัตว์ มันตาย
ชัยชนะของพวกกู
อ้าร้อนร้อน
เฮ้ยเฮ้ยหน้าวันนะ
ร้อนร้อนร้อน
เจ้าผมอยู่ไหน
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
จิตวิญญาณของนักรบที่สู้มาหลายสนามรบยังไงล่ะไอ้ห่าเอ้ยเอาอะไรที่เราฆ่ามันได้แล้วตัวหนึ่งแล้วไงต่อ กูจะรายงานฐานนี่ไหม้
โอ ย
ไอ้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
รวมกลุ่มรวมกลุ่มรวมกลุ่มไอ้ห่าตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
อยู่ไหน
นั่นน่ะ
เว้ยเนย อ๋อไอ้นั่นใช่ไหม
เดี๋ยวว่าต้องสวดใครก็ได้ใช้พบไอ้เบิ้ลบ้างใครพบไอ้เบิ้ลบ้าง ไอ้พี่
เฮ้ยกูไล่มึงออกไงแมลงสาบ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ไปทุกคนร่วมกันสวดมนต์
มีตัวหนึ่งฉันจัดการ เฮ้ยเชี่ยไอ้ กอสหันซ้ายไอ้หันขวา
นี่ไง
เอาเลย แล้วคุณจะรายงานศูนย์ว่าไงดีไอ้พวกนี้มันคืออาวุธชีวภาพใช่ไหมเนี่ย
มันคือผีนั่นแหละ รายงานไปว่า
ผีไม่มีอยู่จริงเว้ย มึงจะเชื่อผีแต่ผีไม่มีอยู่จริง
เออไม่มีอยู่จริงแล้วเมื่อกี้ที่ร้องกรี๊ดคืออะไร
วันนี้สุดท้ายมันก็รู้ว่าผีก็แพ้ผีเว้ย
ใช่
ผีที่มีไฟ
พี่ดาเรื่องนี้ทำให้รู้ว่า
มันจะยิงใส่กูไอ้เหี้ย
ผีแพ้ผีมีไฟ
โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วทหาร
ไป
กลับกันดีกว่า